กดกดช่องนะอ่ะ เอาถือถือจะจะบอกกู
อันนี้วิดีโอไม่ใช่หรือ
ผู้ใดจะลงขันนะฮะ ทำบุญไว้กับวัดบรมธาตุ มาจดชื่อด้านนี้เลยนะครับด้านตู้ด้านนี้ จะแลกเหรียญเปลี่ยนอัดธนาคารวัดอยู่ด้านนอน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน วัดท่ามาพับมา แหม รูปร่างหล่อนะ วันนี้มาสร้างบุญสร้างกุศลเดี๋ยวมานี่หน่อย สร้างบุญสร้างกุศลสร้างร่มสร้างเงา ก็ขออนุโมทนาสาธุ ขอให้บรรลุเป้าหมายในหน้าที่ เพื่อแผ่พระพุทธศาสนาเท่าที่มี ความดีคืออนุสาวรีย์ชีวิต ผมให้พรเป็นภาษาจีน ขอให้เจนจียุอีเซ็งลี่ฮอ ตรงเตี่ยมล้อตัวตั้งทางขั้นเศรษฐี ให้สินทรัพย์นับดวนตาไหลมาทวี จงสุขีชื่นใจสบายจัง อุ้นเจ้าส่งเจ้าหลงจงหวดไทย จงสุขกายสบายใจทั้งชายหญิง ทั้งเพื่อนชมเพื่อนคิดเพื่อนมิตรอิง ขอทุกสิ่งท่านสมอารมณ์ปอง ทั้งอามุยอาตีเซ็มและซอ เซ็งลีหอรวยใหญ่ไม่ต้องมอง ให้สินทรัพย์นับดวนตาไหลมากอง ทั้งที่หนองจีนไทยปลื้มใจจัง ให้พรเป็นภาษาแขก สรัมมาเลกุมอิลาลาคะนะ ใครอยากจะได้ลอตเตอรี่ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูศรี ได้ให้ คุณณรงค์มาให้ผมไว้ประมาณสิบใบ ใครอยากได้ลอตเตอรี่ปลุกเสกมาด้านนี้เลยจะทำบุญเท่าไหร่เดี๋ยวจะแจกให้เลยอาตุกตู้ด้านนี้นะ ครับ อีหนูด้านในลูกด้านใน ใครจะเอาลอตเตอรี่มีแค่สิบใบตอนนี้ มาเลยนะ เดี๋ยวมันจะหมดแล้ว หรือจะจดชื่อเอาชื่อเป็นทุน ตอนนี้กองยาวประยุกต์ กำลังเรา